สวัสดีค่ะ หนูชื่อพัทธีราตั้งจันทาทัศน์ ชื่อเล่นชื่อ Sky อยู่ชั้นสองห้องสองเลขที่ ยี่สิบสี่ วันนี้หนูจะมานำเสนองานชื่นใจได้เรียนรู้มหัศจรรย์พืชกินได้ครั้งที่สองภาคเรียนวิริยะ เป้าหมายของวิชาที่หนูทำสำเร็จคือ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะทบทวนหน่วยวัดลิตร เดซิลิตร และมิลลิลิตรอยู่ประจำ หนูจะต่อยอดโดยนำจำนวนหน่วยวัดปริมาณน้ำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ วิชาที่หนูอยากพัฒนาคือวิชาภูมิปัญญาภาษาไทยค่ะ อุปสรรคคือเขียนกลอนเพลงยังไม่ค่อยคล้องจองจะพัฒนาโดยอ่านหนังสือคำกลอนคำไพเราะให้สม่ำเสมอค่ะ หนูสามารถทำตามเป้าหมายงานบ้านได้ค่ะ เพราะหนูทำอยู่เป็นประจำทุกวัน และยังคงจะทำต่อไปค่ะ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้คือหนูได้พึ่งพาตัวเองและยังช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ งานวิจัยมหัศจรรย์พืชกินได้ของหนูหัวข้อสีเทียนที่ทำจากดอกอัญชัน ที่มาและความสำคัญของงานวิจัยหนูคือ หนูสนใจสีของดอกอัญชันค่ะที่บ้านมีปลูกและออกดอกทุกวัน แต่ถ้าไม่เก็บดอก ดอกก็จะร่วงทิ้งไปค่ะ เลยคิดว่าน่าจะเก็บดอกอัญชันมาทำอะไรบางอย่างได้ และหนูใช้สีเทียนบ่อยเลยคิดว่าถ้าใช้สีจากดอกอัญชันมาทำสีเทียนจะทำได้ไหม โดยจะทำสีเทียนจากดอกอัญชันที่ใช้วัตถุดิบ เป็นพืชธรรมชาติปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ สมมติฐานของหนูคือ ถ้าทำสีเทียนจากดอกอัญชัน จะทำให้ได้สีเทียนที่มีสีน้ำเงินหรือม่วง ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต่อเด็กเวลานำไปใช้ เพราะดอกอัญชันเป็นพืชที่ให้ สสีน้ำเงินหรือม่วง วัตถุดิบเป็นพืชธรรมชาติ เช่น ขี้ผึ้ง ดอกอัญชันค่ะ ข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสมมติฐานคือ การสกัดสีจากดอกอัญชันจะได้สีน้ำเงินหรือม่วง เพราะมีสารแอนโทไซยานินในดอกอัญชัน และวัตถุดิบเป็นพืชธรรมชาติทำให้ปลอดภัย เพราะขี้ผึ้งเป็นสารในกลุ่มลิพิดพบในธรรมชาติที่นำมาใช้คือไข่ที่ผลิตจากสัตว์คือไข่ของผึ้งค่ะ หนูวางแผนการทดลองไว้คือ ถ้าใช้ วิธีการสกัดสีจากดอกอัญชัน วัตถุดิบอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการทำต่อไปนะคะ คือ การบันทึกผลการทดลอง บันทึกผลแบบเขียนบรรยาย สีเทียนที่ได้แข็งตัวไหมทดลองใช้สีเทียนใช้ได้ จริงไหมสีเข้มหรืออ่อน ซึ่งผลการทดลองระหว่าง ที่หนูอุ่น อุ่นขี้ผึ้งให้เริ่มละลายจนกลายเป็นน้ำ แล้วเอาดอกอัญชันมาขยำกับขี้ผึ้งอุ่น จนได้สีที่ต้องการ แต่ระหว่างขยำดอกอัญชันกับขี้ผึ้งอุ่น อัญชันไม่ออกสีและขี้ผึ้งแข็งตัวเร็วเกินไป จึงเกิดความรู้ว่าสีจากดอกไม้สลายเร็ว และความเข้มสีน้อยมากต้องใช้ดอกในจำนวนที่เยอะมาก ถึงจะได้สีที่เข้มขึ้น สีจากดอกไม้จึงเหมาะกับงานอาหารมากกว่า เหมาะจะนำมาทำเป็นสีน้ำมากกว่าค่ะ จบงานวิจัยที่หนูได้ทดลองทำสีเทียนจากดอกอัญชันแล้วนะคะ แล้วมาติดตามกันในครั้งหน้านะคะว่าเราจะมาทดลองอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ